สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize ในช่วงทำอาหารตามรอยอนิเมะในซีรีส์ของชินจังจอมแก่น หายไปนานนานเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้ และครั้งนี้ผมก็จะมาทำนูกะสึเกะหรือผักดองรำข้าวสไตล์ญี่ปุ่นครับ จากตอนเดบิวต์ของหมักดอง อย่างที่ผมบอกครับว่านูกะสึเกะเนี่ยก็คือผักเอาไปดองในรำข้าวของญี่ปุ่น รำข้าวที่มีการปรุงรสไว้แล้ว มีประโยชน์ด้านโภชนาการมากมาย และมีกลิ่นเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครสำหรับผมนะผมชอบมากครับ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมคนนะครับ และก่อนจะมาเริ่มเรื่องกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นจะทำนูกะสึเกะจะต้องมีโถใบใหญ่ๆสำหรับหมักดองแบบนี้ ต่อมา อันนี้ก็คือผงนูกะสึเกะที่ว่าครับ เป็นรำข้าวญี่ปุ่นที่ปรุงรสแล้ว ข้างหลังเนี่ยเขียนไว้ว่าเติมน้ำสามถ้วยตวง แล้วก็เติมผงอูมามิลงไป จากนั้นก็ล้างผักให้สะอาด แล้วก็ฝังลงไปหมักได้เลยครับกรรมวิธีทำมันไม่ยากหรอกนะฮะอันนี้ ขอแค่มีเครื่องปรุงก็พอ อันนี้ก็เป็นถุงผงอูมามินะครับ เดี๋ยวไว้ใส่ตอนหลังฮะ ก่อนอื่นเทน้ำข้าวลงไปในโถเซรามิกก่อน แล้วก็เติมน้ำสามถ้วยตวงครับ จากนั้นก็นวดให้เข้ากันให้หมดเลยฮะ จะสังเกตนะครับว่าผมเนี่ยยังไม่ได้โรยผงอูมามิลงไป ทำไมอะเหรอครับ ลืมไงฮะ <laughs> พอผสมเข้ากันดีกับน้ำแล้ว ผมก็จะเตรียมล้างผักเลย ผมเตรียมมาหลายอย่างนะครับวันนี้ มีหัวไชเท้า แตงกวามะเขือม่วง แครอท แล้วก็อะโวคาโดที่คุณป้าข้างบ้านแนะนำว่าอร่อยด้วย แต่เนื่องจากโถหมักของผมเนี่ยมันเล็กหน่อย ผมก็จะต้องหั่นผักให้เป็นชิ้นเล็กหน่อยเหมือนกันครับ ไม่งั้นยัดลงไปไม่หมดนี่นะฮะ แครอทหั่นเป็นสี่ส่วน หัวไชเท้าหั่นครึ่ง มะเขือม่วงหั่นเป็นสี่ส่วน แล้วก็อะโวคาโดก็ผ่าครึ่งเลยครับ เอาก็เอาเมล็ดออก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ เอาล่ะ ฝังไปเลย ฝังแล้วกลบให้มิดเลยนะครับ อย่าให้ใครมาเจอ พอฝังเสร็จผมก็นึกขึ้นได้ว่าลืมผงโอมามิครับ ก็เลยต้องมาโรยเอาตอนหลัง แล้วมันจะเข้าเนื้อไหมล่ะเนี่ย ก็เป็นว่าพยายามขยำขยำให้มันลงรำข้าวไปแล้วกันนะฮะ จากนั้นก็หาอะไรมาปิดไว้ แล้วเข้าตู้เย็นไปเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยนุกาสึเกะมีระยะเวลาในการหมักเนี่ยหลากหลายแบบนะครับ แล้วแต่ความชื่นชอบเลย แต่สำหรับครั้งนี้ผมจะหมักค้างคืนไปเลยฮะ ในตู้เย็นนะฮะ แล้วเจอกันครับวันพรุ่งนี้ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน หลังจากหนึ่งคืนผ่านไปแล้ว แล้วก็มาขุดผักกัน ตอนขุดเนี่ยรู้สึกมันขุดสมบัติยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ ผมพยายามใช้นิ้วปาดพวกรำข้าวที่ติดอยู่ตามซอกผักให้ออกให้หมด รำข้าวเนี่ยใช้ได้หลายครั้งมากเลยนะครับ วิธีเก็บรักษา พอเอาผักออกมาหมดแล้ว ก็มานวดขึ้นนวดลงแบบที่มิไซเอะทำ เอาข้างล่างขึ้นข้างบน เอาข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็เอาไปใช้ต่อได้ทันทีเลยครับ มานวดทุกๆสองวันก็ได้นะฮะ ส่วนนี้เป็นผลประกอบการที่ได้มาจากผักหนึ่งคืนครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับ นี่พอล้างแล้วสีก็จะสดใสแบบนี้ครับ ดูน่ากินนะฮะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวมากเลย ก่อนอื่นผมจะหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำก่อน ถ้าตามในการ์ตูนเป๊ะๆ มันก็จะมีมะเขือม่วง แตงกวา แล้วก็อะโวคาโดในหนึ่งจาน เอาเท่านี้ก่อนครับ อย่างอื่นค่อยว่ากันอีกที แทนแตนเหมือนในการ์ตูนเป๊ะครับ ยกเว้นจานไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบเขานะฮะ เอาล่ะเรามาชิมกันดีกว่า ที่จริงผมก็รู้รสอยู่แล้วล่ะ อิทาดากิมัส อืม อร่อยครับ อร่อย หมักหนึ่งคืนในตู้เย็นเนี่ย เค็มกำลังดีสำหรับผมเลยนะฮะ กินเปล่าๆก็ได้กินกับข้าวก็ดี แต่อะโวคาโดเนี่ยไม่เคยทำครับ อืม อร่อยครับ อร่อย คาดไม่ถึงจริงๆด้วยฮะ รสชาติหรูหราแบบที่ฮิโรชิพูดไว้จริงๆด้วย ละลายในปากเลยครับสำหรับหัวไชเท้ากับแครอทเนี่ย ก็จะมีรสชาติแบบของมันอยู่แล้วนะฮะ แต่พิเศษก็คือจะมีกลิ่นนูกาสึเกะขึ้นมา และนี่นะครับผมก็ใช้ต่อเลย ครั้งนี้ผักไม่เยอะมาก ผมก็จะฝังมะเขือม่วงลงไปทั้งลูกเลย แล้วก็แครอทอีกหัวนึง หั่นเป็นสี่ส่วนก็ฝังลงไปด้วยครับ พรุ่งนี้มาก็ได้กินอีกนะครับ เป็นอาหารหมักดองเพื่อสุขภาพอย่างหนึ่งเลยฮะ และนี่แหละครับคือเมนูผักดองนูกาสึเกะ อาหารพื้นบ้านญี่ปุ่นจากเรื่องชินจัง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ